สวดมนต์ถูกวิธี ชีวิตดีถึงชาติหน้า หาว ตัวโยก น้ำตาไหล เป็นเพราะอะไร เคยเป็นไหมตอนสวดมนต์ การสวดมนต์ที่ถูกต้องจะส่งผลานิสงส์ในทันทีที่ท่านสวดเสร็จ ไม่ต้องรอผลในวันอื่นเลย และขออธิบายอาการทำไมสวดมนต์แล้วจึงหาวจังเลย ทำไมเสียงแหบแห้ง ขนลุกขนพอง ทำไมมีลมตีขึ้นออกมา เป็นอาการคล้ายๆ เรอ สำรอก ซึ่งขอบอกกันเลยตรงนี้ว่าท่านไม่ได้ผิดปกติอะไรหรอกครับ แค่เพียงเวลาท่านออกเสียงสวดมนต์ไปนั้น เสียงของท่านมันจะเป็นแสงเล็กๆ แล้วบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เขาได้ยินก็จะตามเสียงมา แล้วเข้ามาอาศัยร่างของท่าน ซึ่งเป็นลูกเป็นหลานได้ โมทนาบุญจากการสวดมนต์ และยังมีเทพ พรหม เทวดา นางฟ้า รุกขเทวดา เจ้าที่ และอื่นๆ มานั่งอยู่ข้างๆ โมทนาบุญกับเรา กายหยาบของเรา มันกระทบกับกายละเอียดของเขา มันจึงเกิดอาการสารพัดที่บอกมา แต่อย่ากลัวนะครับ ท่านทำดี พวกเขาจึงมาขอมีส่วนในบุญด้วย การสวดมนต์นั้นไม่มีบทสวดมนต์ใดที่สามารถขจัดทุกข์ได้ คนเข้าใจผิดเรื่องนี้มาก ทุกข์ยังตั้งอยู่ แต่ใจเรามันจะสามารถยอมรับความจริงได้แล้ว ใจก็จะเบาลงเอง อย่างแรกต้องสมาทานศีลห้าทุกวัน เวลาไหนก็ได้ เพราะศีลจะครอบคลุมเป็นเกราะให้เราตลอดทั้งวันทั้งคืน ที่เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใคร ถึงศีลขาดไปหนึ่งข้อ แต่อีกสี่ข้อก็ยังค้ำจุนให้เรามีศีลอยู่ และพุทธคุณของศีลนี้จะส่งผลให้เราเจอแต่สิ่งดีงามตลอดทั้งวัน หลักการสวดมนต์เราต้องสมาทานศีลห้าก่อนสวดบทอื่นใดในโลกนี้ เพราะการสมาทานศีลห้าจะเป็นการกรองเสียงให้เป็นทิพย์ก่อน แล้วเราจึงสวดบทอื่นได้หมดทุกบท หลักการอีกอย่างคือการสวดมนต์ด้วยความตั้งใจ เสียงดังฟังชัด การสวดมนต์ไม่ใช่การภาวนา เราจึงต้องให้เทวดา นางไม้ เจ้าที่ และอื่นๆ ได้ยินมาร่วมโมทนาบุญกับเรา เราต้องมั่นใจในพลังที่ออกจากน้ำเสียงของเรา ว่าเสียงที่เปล่งไปนั้นสามารถดังไปทั่วสวรรค์ และต้องเกิดจากความศรัทธา กราบไหว้พระก็ต้องแบบเบญจางคประดิษฐ์ให้สวยงาม นิ้วโป้งแตะระหว่างคิ้ว พอก้ม หน้าผากให้แตะถึงพื้น ไม่ใช่ทิ่มหัวลงไป เหมือนเป็นคนไม่มีศรัทธา อย่างนี้บุญที่ได้ก็จะไม่ละเอียดเท่ากับคนที่เขาทำอย่างประณีตครับ การสวดมนต์ก่อนนอนที่ถูกต้องเรียงลำดับบทสวดดังนี้ 1. คำบูชาพระ 2. คำนมัสการพระรัตนตรัย 3. คำอาราธนาศีลห้า 4. คำนมัสการพระพุทธเจ้า 5. ไตรสรณคมน์ 6. ศีลห้า 7. คำขอขมาพระรัตนตรัย 8. คำแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง 9. คำแผ่เมตตาให้แก่ผู้อื่น อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ สวดสามจบ บทนี้ขอให้ปัญญาทางธรรมจงเกิดกับเรา หากท่านอยากสวดมนต์บทใดๆ นอกเหนือจากนี้ให้สวดแทรกไปก่อนที่จะแผ่เมตตาให้ตัวเอง จากนั้นหากใครประสงค์จะนั่งสมาธิ ก็ให้ขอพระกรรมฐานก่อนทุกครั้ง แล้วนั่งสมาธิเป็นเวลาสั้นๆ ในช่วงทำวิปัสสนาสมาธินั้น หากเราเผลอส่งจิตไหลออกนอกแล้วไม่ดึงกลับ ไปคิดถึงคนที่เราชิงชัง เผลอไปคิดถึงลูก ถึงสามี คิดถึงงาน และอื่นๆ มันไปสวนคำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนให้เรากำหนดรู้อยู่กับลมเท่านั้น สรุปสั้นๆ ให้เข้าใจก่อนว่า พระพุทธเจ้าไม่สอนให้เรานั่งแล้วคิดส่งจิตไปหาใคร เราต้องทำเพียงให้รู้กาย ใจในตัวเราเท่านั้น โดยการตามดูสภาวะธรรม ความจริงตามธรรมชาติที่เกิดขึ้น เช่น ท้องมันพอง เราก็ตามรู้ว่าพอง ท้องมันยุบ เราก็ตามรู้ว่ามันยุบ เมื่อปวดข้อ ปวดขา ก็ตามรู้ว่าปวดหนอ ปวดหนอ อย่าขยับตัวเด็ดขาด คนที่เริ่มต้นฝึกใหม่ๆ ขอให้นั่งเพียงระยะสั้นๆ เพียง 10 ถึง 15 นาที